สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเเซ่บมาละค่ะ มาพร้อมกับน้องชิฟฟ่อนค่ะพี่น้องอ่ะสวัสดีค่ะด้วยค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
ก้มหัวด้วยสิคะ ค่ะ ค่ะ มาพร้อมกับน้องชิฟฟ่อนค่ะพี่น้องมื้อนี้ เป็นหวัดค่ะบ่ได้ไปโรงเรียนไปเข้าไปนั่งค่ะลูก
แม่ค่ะหนูขอดูนะ
ได้ค่ะลูก
ขอเอาไปเลย
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
นี่นะ
ไม่ใช่อ่ะนั่งก่อนนั่งเก้าอี้ก่อนค่ะลูกเดี๋ยวค่อยดูนะคะ จ้ะ <laughs> เข้าได้ไหม
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เอาขาออก
หนูไม่เข้า
อ่ะ
เอ๊ะไม่
น่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมจ้ะเดี๋ยวแม่ทำคลิปก่อนนะคะลูก เดี๋ยวแม่ทำงานก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูนะคะ ค่ะ
ไม่สบายใจ
มาค่ะพี่น้อง โตปวนอยู่น้ำค่ะมื้อนี้ กินตำ สบายนะบ่แม่นตำสบายนางค่ะพี่น้องโอ้ยเว้าผิด ตำเล็บมือนางค่ะแล้วก็มีผักกระเฉดผักบุ้งอวบๆเลยค่ะ ชะอมมะระ
เท่าไหร่หนู
กวางตุ้งดอกค่ะ
กิน
มาค่ะ นั่งดีๆสิคะลูก น้องชิฟฟ่อนได้ขนมค่ะ เป็นหวัดค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียน
แม่เพื่อนเลย
เดี๋ยวแม่เช็ดให้ค่ะลูก
แม่
ค่ะ
แม่หนูดู
ลูกไปไหนคะลูก
เดี๋ยวเราเกิด
<laughs> ไปไหนคะ
ลูกบัวค่ะ
ค่ะลูกก่อน จะแม่ทำคลิปอยู่นะคะลูก
ค่ะ
ค่ะ
จะไม่ทำคลิปรอนะคะ
หนูจะไปไหนคะลูก ไม่ได้ไม่ไปไม่ไปค่ะลูก ทางนั้นไปไม่ได้ค่ะนี่มายืนกับแม่ตรงนี้ เดี๋ยวคุณหนูค่อยไปดูทีหลังนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปดูตัวเองทีหลังนะคะลูก
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอยากไม่ทำงานเสร็จแล้วก็ไปดู
อืมครับ <laughs>
แม่
ค่ะ
มันไม่รู้จะให้
ว่า
อันนี้เอาไปไว้เลย
ก็กินไงลูกอันนี้มะกรูดไล่แมงวัน
ป้าอันไหนกินได้
กินได้หมดละค่ะลูก
อะไรกินได้
อะไรกินได้หนูอยากกินอะไรล่ะคะ
ไม่กินนี้ก็ไม่ได้
อืม
อันนี้กินได้ไหม กินได้ไหม กินได้
ลองชิมดูสิคะ อืม ลิ้นแต่ดู เป็นไง
อร่อย
อร่อย ใช่เหรอ หืเปรี้ยวหรือเปล่าลูก
ไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวอร่อยไหม
แม่ลองเลียดู
อืมเปรี้ยว อืม
เลียเลย เห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหม ไม่เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะลูก
เดี๋ยวลองชิมดู
เผ็ดไหมคะบอกคุณลุงคุณป้าด้วย
เผ็ดไหมคะ เผ็ดไหม
คุณหนูอะเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
อืมไม่เผ็ดใช่ไหมคะ อืม
แม่กินล่ะ
ผักบุ้งเลยลูกอ๋อ กินเลย
ขม
ไม่ขมลูก กรอบ กรอบค่ะ ไม่กินเหรอคะ
<laughs>
<laughs> ทำไมนะคะลูก
วันนี้หนูมีชุดใหม่
อืมชื่อหน่ะ
ไม่กินกรอบๆเลยเหรอ
กรอบค่ะลูก
ไม่กินเรามันเป็นไงรสชาติเป็นไง
รสชาติเป็นยังไงล่ะคะลูก
ไม่ได้ช้อนหวาน
หวาน หวานกรอบ
อันนี้ก็หวานนะคะ
ค่ะ อืม กินเลยค่ะลูก
เละ ลองชิม
อร่อย ต่อ
แม่ไป
เดี๋ยวเขาก็ไปลูกไม่ต้องไปทำเขา
แม่นี่หมดแล้วเหรอ
ค่ะ
อันนี้ทำอะไร อันนี้ไว้ทำอะไร
แม่เอามาไล่แมงวันลูก
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ไว้รางวัลนะเขาเอาไว้กิน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใครพูดนะ ใครพูด
ไม่มีใครพูดหรอก
แม่คุณลุงคุณป้าพูด
ใช่ คุณลุงคุณป้า ดูหนูอยู่ในกล้องไงคะลูก
หนูอยากดู
ไม่ใช่ เดี๋ยวบันทึกคลิปเสร็จเดี๋ยวหนูค่อยไปดูนะคะ
เด้อ
จ้ะ
แม่นี่มันเผ็ด
ค่ะ
แม่ไล่แมงวันสิ แม่เอานิ้วไล่แมงวัน
ค่ะมันได้กลิ่นแล้วเดี๋ยวมันแมงวันก็หนีไงคะลูก
แม่นี่อะไร
มะระ ค่ะ
นี่คืออะไร
เผ็ดนะคะลูกเผ็ดนะ
นี่คืออะไร
มะระเหมือนกัน แต่เดี๋ยวมันเผ็ดอย่าไปพิงโต๊ะ ยืนดีๆค่ะลูก เผ็ดกินน้ำ <laughs>
แม่อยากไปดู
ค่ะ
ก่อนนะคะ
ไปดูไหนไม่ได้นั่งตรงนี้มากินให้มันหายเผ็ดเข้าไปในเก้าอี้ค่ะ
กินละ
ขนม มานี่เลยลูกค่ะลูก
หนูไม่มา
ไม่ได้คุณแม่ทำงานอยู่มาเร็วเดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวคุณแม่เปิดให้ดู อ่ะเข้ามากินขนมก่อน
เดี๋ยวแม่เห็นเดี๋ยวแม่เอาให้ดู
ใช่ค่ะ
แม่ วันนี้อะไรอ่ะ น้ำอะไร
เสียงต่อค่ะพี่น้อง เป็นไรคะลูก
หนูย้อนแม่
หืม
หนูย้อนแม่
หืม
หนูย้อนแม่
หนูย้อนแม่ค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ ลูกสาวย้อน <laughs> หนูย้อนแม่เพิ่นว่า ง่อนก็คือ
หนูอยากออกมาหาแม่
จะออกมาเลยค่ะลูก อ๋อ มาเลยค่ะ ทำไมคะลูกหนูเป็นไรคะ
หนูนอนแม่
โอ้ หนูย่อนแม่เพิ่นว่าค่ะพี่น้อง ย่อนก็คืองอนนะคะพี่น้องก็คือว่าแม่บ่สนใจเพิ่นจังซี่นะคะ ก็เลยย่อน <laughs> ไม่ต้องมาจับค่ะลูกเดี๋ยวมันแสบมันเผ็ด
แม่
ค่ะ
ขอปิด
คุณแม่
เฮ้ยหนูปิด
ไม่ต้องปิดแล้ว
แม่ทำไมนี่มาเปียกน้ำ
ก็มันเผ็ดไงคะลูกอ่ะยืนขึ้นยืนขึ้นเดี๋ยวแม่จะพาลาคุณลุงคุณป้าแล้วค่ะนะคะ
หนูอยากนั่งตักแม่
งั้นนั่งตักแม่อ่ะ เอาลุกขึ้นลุกขึ้นเยอะๆ โอเค
แม่เผ็ดไหม
เผ็ดสิคะลูก
แม่ทำไมต้องซีด้วย
รู้สิด้วย โอ้ก็แม่เผ็ดอย่างเงี้ยลูกเอาเข่ามา
แม่อย่าหนูเอาน้ำให้กิน
ไม่เป็นไรค่ะลูกเดี๋ยวค่อยไปกินเดี๋ยวลวนลาคุณลุงคุณป้าก่อนเดี๋ยวค่อยไปกินเร็วๆลุกขึ้น
เดี๋ยวให้หนูเอาน้ำให้แม่นะคะ
จ้ะ
นี่ค่ะแม่
ขอบคุณค่ะลูก ขอบคุณนะคะ
ค่ะแม่
โอเคคุณแม่ไม่เผ็ดแล้วค่ะลูก
ค่ะ
มา
หนูอยากเป็นห่วงแม่
หนูอยากเป็นห่วงแม่โอเคค่ะมาสวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อนนะคะเดี๋ยวแม่บอกลาคุณลุงคุณป้าก่อนนะคะ
ค่ะ
ไปละค่ะพี่น้องมากับโตป่วนกับเป็นยังสิละค่ะ <laughs> ไปละค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้ามากก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจสมให้คลิปต่อๆไปค่ะส้มซ่ากับน้องชิฟอนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยๆ
สวัสดีค่ะ
โอ
หนูข้อไปดูหน่อยได้ไหม
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บ
หนูขอ